ของเชฟหนุ่มก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะกลับไปทานที่บ้าน ครับผมขอบคุณครับ ครับเดี๋ยวกลับไปทานกันที่บ้านเจ๊กลับครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่เด้
ครับครับครับ ครับผม
อ
ครับผม สวัสดีครับพบกับเชฟหนุ่มภูธรเหมือนเดิมครับวันนี้เชฟหนุ่มภูธรจะพามากินยำร้านเจ๊เบียร์ คนละยำเดี๋ยวจะพาไปชิมนะครับ วันนี้จะพามาอุดหนุนไม่ได้ทำเองจะพามาอุดหนุนร้านเจ๊เบียร์ นะครับเราเข้าไปข้างใน ชื่อเจ๊เบียร์คนละยำ ครับ เจ๊ครับไอ้ข้างบนไม่เผ็ดนะครับ
ไหนคะลูก
ข้างบนไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
ข้างล่างเผ็ดได้
โอเคเขียนด้วยนะต้องบอกเบียร์ด้วยนะบอกเบียร์ด้วยนะ
ครับ โอเคครับ
แล้วแกเดี๋ยวก่อนช่องนี้ทำมานานยัง
ไม่ผมเพิ่งทำ2-3 เดือนเอง
ทำ2-3 เดือนเองใช่ไหม
แต่ผมชอบทำกับข้าวไง
แล้วทำไมถึงต้องเจาะจงว่าเป็นอีเบียร์ใครไงดราม่ามันเยอะดี
ก็เจมาอยู่ใกล้ไม่ผมอยู่แถวนี้ไง
ดราม่ามันเยอะดีคนมาด่าเยอะดีมากเลย
ไม่ผมอยู่แถวนี้ไง ใกล้ๆมาครับใครอยู่แถวแหลมฉบังมาอุดหนุนเจ๊เบียร์ได้นะครับ
ได้กินเจ๊เบียร์ได้ไหม
กินเจ๊เบียร์เลยเหรอ
อ๋อกินเจ๊เบียร์เหรอกินยำเจ๊เบียร์หรือกินเจ๊เบียร์
กินยำเจ๊เบียร์ครับ
กินยำก่อนเจ๊เบียร์ก็ว่ากิน
มาครับ ร้านก็โอเคสะอาดน่าทานน่าทาน
ครับผม ยกเว้นหน้าแม่ค้านะครับ
<laughs>
นี่แหละสนุกสนุกเนี่ยของเราจะเป็นแนวสนุก
สนุกเฮฮาเฮฮาของผมก็เฮฮาเฮฮาอย่างนี้นะ
ครับผม
ใครมา
มันต้องคุยกันไปเรื่อยๆการยูทูบเราต้องคุยกันไปเรื่อยๆมันจะรู้สึกว่า
ครับ พอดีอยู่ใกล้ๆบ้านพอดีไง
แล้วมาอยู่นี่นานหรือยังอะพี่
5-6 ปีแล้วครับ
5-6 ปีแล้วเหรอ
ก็เพิ่งจะพอดีทำกับข้าวเพื่อนก็บอกลองทำช่อง YouTube ก็เลยทำ
ต้องลองทำแต่เบียร์ไม่ทำเบียร์ขี้เกียจเบียร์ต้องมีนะคนติดตามคนเจ็ด
อ๋อ
แต่เบียร์ เวียนหัวต้องมานั่งตัดต่ออะไรไม่รู้จะทำไม่เป็นเบียร์เล่นไม่เป็นโน้ตบุ๊กเบียร์เปิดไม่เป็นเลยให้เบียร์มันเป็นยูทูบเบอร์พักก่อน เบียร์ลงมั่วๆไปอยากทำอะไรก็ลงอยากกินส้มตำก็ลง
ครับก็อัธยาศัยก็กันเองกันเอง
กินส้มตำคนเข้ามาดู70,000
ใคร
กว่าคน
<laughs>
บ้าบอไป
ลูกค้าก็โอเคก็กำลังเยอะ
ทำได้ตังค์มันคือ
ๆร้านก็โอเคสะอาดน่านั่งทานนะครับใครที่จะมานั่งทานก็มาเลยครับอยู่ใกล้ๆตรงนี้ทางจะไปสตางค์นะครับใครรู้จักสตางค์ก็อยู่ใกล้ๆกันเลย
ยังเป็นตำนานที่แม่ค้ายังไม่ตายนะ
โอเคครับเดี๋ยวเราเชฟหนุ่มก็สั่ง
ตายค่ะใครชอบใครชอบก็ตำนาน
ไอขอเมนูอันหนึ่งนี่
ครับ
ขอเมนูเดี๋ยวผมจะถ่ายเมนูให้
ขอเมนูใช่ไหมครับขอเมนูให้ลูกค้าหน่อยลูก เมนูเอาเมนูให้ลูกค้าดูหน่อยเมนูเปล่าๆลูก
เออเปล่าๆอ่ะ เดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวจะลงให้ เจ๊เบียร์คนละยำนะครับ เมนูก็ตามนี้ครับ ใครอยากมานั่งทานก็มานะครับ บรรยากาศก็โอเคใช้ได้ ก็มี
ชิวๆมีอาจจะมีวุ่นวายบ้างคนเยอะบ้างคนน้อยบ้างไหลๆลื่นบ้าง
ใช่ คนละยำ
แล้วแต่ชะตากรรมของแม่ค้า
ราคาก็ตามนี้ครับราคามาตรฐาน
แต่แม่ค้าอยากวุ่นวายทุกวันเลยชอบ
<laughs> ก็มานั่งทานได้ครับ
เอาแบบหัวหมุนไปเลยชอบมาก เมนูที่นี่แนะนำก็จะเป็นแบบว่า signature เลยจะเป็นปูม้า
อ๋อปูม้า
ค่ะ
ลูกค้าก็กำลังโอเคกำลังมานั่ง
ไข่แดงเค็มร้านเรานี่ลวกนะไข่แดงเค็มลวกสุกนะไม่ได้ให้ลูกค้ากินดิบนะคะ
ไออันแรกอะสุกทุกอย่างนะพี่
โอเคสุกอยู่แล้วครับผม เป็นไงวะ
วันนี้เชฟหนุ่มก็จะมาสั่ง คนละยำรวมนะครับ แล้วก็ยำหอยนางรม ยำหอยนางรมเผ็ดได้นะพี่
ครับผม
ก็วันนี้ใครว่างๆก็มานั่ง
อ๋อเป็นคนหัวหิน หนองพลับ
มันเป็นเขตติดต่อพี่ระหว่าง ชะอำกับหนองพลับไง
อ๋อแต่เวลาบ้านแต่เราอยู่แถวโดนนะบริษัทโดน
อ๋อรู้จัก
เออ พ่อไปโดนเลยโดนเลย
โอ้ย
สวัสดีค่ะโอ้ยสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะงาน
ก็โอเคสะอาดสะอาดน่าทานมีของให้ทานเล่นทานอะไรไปเรื่อยๆเจ๊เปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
ได้หมด 4 โมงเย็นถึง4 ทุ่มค่ะแต่เดี๋ยวรออีกสักพักเราจะขยายเวลาให้เปิดได้แต่วันเหมือนนั้นเนาะ
อ๋อครับ
ครับผมอยากได้ตังค์ค่ะงกเหมือนกันค่ะ
ครับผม
อยากให้ร้านรวยๆไม่เอาเลยมันแคบ
ลูกค้าก็ อุ้ย ลูกค้าก็เริ่มมาเยอะแล้ว ก็อยู่หน้าร้านก็มีคนเยอะ
ลูกค้าจ๋าขนมหวานบริการตัวเองนะคะตักได้เลยค่ะไม่ว่าจะตอนนี้ตอนนั้นกินที่นี่หรือกินที่บ้านตักค่ะขอฟรีตักเดี๋ยวนี้
ขนมหวาน ฟรีครับยำ คนก็เริ่มมา ไม่ครับใส่ถุงครับ
โอเคลูก
ลูกค้าก็กำลังเข้ามาเยอะมากครับ
อรรถรสมากคือมีแรงทำงานหน่อย นั่งเลยครับพี่แวนนั่งก่อนค่ะ ใช่ตายใจ
ได้ครับได้นั่งเลยครับ
ได้ค่ะ
นั่งได้ครับนั่งได้
นั่งตรงนี้ก็ได้ครับ มา เอาเมนูให้ลูกค้าด้วยลูก
โอเคครับร้าน
ลงร้านใช่ไหมลูก
ลูกค้าก็กำลังเข้าร้านครับ ตอนนี้เวลาก็ เกือบจะทุ่มครึ่งนะครับ จะทุ่มหนึ่งแล้ว
สวัสดีค่ะลูกค้า
มีทุกยำนะครับ เจ๊เบียร์คนละยำ ครับตอนนี้คนก็เริ่มเข้าเยอะมากครับเปิดเมื่อวันที่ 9คนกำลังเข้า เชฟหนุ่มก็มาสั่งไปแล้ว2เมนูเดี๋ยวเราจะไปทานกันที่บ้าน ว่าจะแซ่บแค่ไหน เจ๊เบียร์คนละยำ วันนี้เชฟหนุ่มไม่ทำจะ มาชิม โอเคครับใครอยากจะมาอุดหนุนเจ๊เบียร์ก็มานะครับ ก็จะสั่งใส่ห่อกลับไปทานบ้าน ลูกค้ากำลังเต็มจะเข้ามาเต็มร้านแล้วเยอะมาก
ล้าใช่ไหมลูก รถไฟใส่หลังคาไปเลยเนาะ
โอ้กุ้งมังกรเลยเหรอ กุ้งมังกรก็มีนะครับ
กุ้งมังกรก็มีครับผม
เดี๋ยวเชฟหนุ่มจะพาไปดู
แบบจัดหนักตลอด
จัดหนักใช่ไหม
ลูกค้าแต่ละคนเงินเดือนแสนกว่าบาท
กุ้งมังกร
แม่ค้าก็แสนเหมือนกันแสนสาหัสอยู่
ครับ
จ้าจ้า
มียำมีหลายๆยำครับ
ดูลูกค้ากันด้วยนะคะ ดูแลลูกค้าด้วยเด้อ
ก็โอเคอัธยาศัยเจ๊เบียร์ก็ดีมาก
ลูกค้าจ๋ารสชาติจะเอารสชาติแบบไหนบอกด้วยนะคะ จากเขาก็ไม่มีปากอะไรเบียร์พูดเองหมด เบียร์พูดเองหมด
เจอคนบ้านเดียวกัน
ใช่คนบ้านเดียวกันน่ารักมาก
ผมก็ได้แล้วเดี๋ยวเชฟ ไม่ได้ถ่ายครับโอเคเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะเอากลับบ้านแล้วครับโอเคครับ
อันนี้แหละคนละยำปลาร้าใช่ไหม
ของเชฟหนุ่มก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะกลับไปทานที่บ้าน ครับผมขอบคุณครับ ครับเดี๋ยวกลับไปทานกันที่บ้านเจ๊กลับครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่เด้
ครับผมครับครับ ครับผม
อ
ครับผม